ในระหว่างวันที่ 1-3 พฤศจิกายน 2564 นี้ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีกำหนดการเดินทางไปเมืองกลาสโกว์ สหราชอาณาจักร เพื่อเข้าร่วมการประชุมระดับผู้นำ ในการประชุมรัฐภาคี กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ COP26 World Leader Summit
เป็นการเข้าร่วมการประชุมจากหนังสือเชิญของนายบอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร เพื่อเข้าร่วมในการประชุม COP26 ซึ่งจะเป็นการประชุมสำหรับประมุขของรัฐ หัวหน้ารัฐบาล โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้นำกล่าวถ้อยแถลง นโยบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ตลอดจนแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนการประชุม COP26 ให้ประสบความสำเร็จเห็นผลเป็นรูปธรรม และพร้อมร่วมมือกับนานาประเทศในการร่วมมือจัดการแก้ปัญหาในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ
ในการเดินทางครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีได้นำคณะผู้แทนไทย ประกอบด้วย นายดอน ปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และนายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมคณะเดินทางไปด้วย